โอ้ยชอบมาก สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อช่อง KATOR ISME ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา swatch ลิปรุ่นใหม่กันนะคะของ L'Oreal นะคะ L'Oreal Infallible Laque Resistance Lip นะคะ เจ้าตัวเนี้นะเขาก็เป็นลิปที่จะให้เนื้อที่มันมีความฉ่ำวาว เขาเคลมว่าจะความติดทนได้ยาวนานถึง 16 ชั่วโมง รุ่นลิปเนื้อฉ่ำวาวนะคะเขาออกมาทั้งหมด 10 สีนะคะ แต่ตอนเนี้ยซื้อมา 5 สีนะคะเนาะออกมาพูดกันถึงตัวรุ่นเก่าตัวรุ่นใหม่นะคะ จะเห็นว่าความต่างกันอย่างแรก รุ่นดั้งเดิมของเขานะเขาก็จะมีแท่งที่มันมีความเป็น matte แล้วก็รุ่นใหม่ของเขาจะมีความเงา ตัวเนื้อด้านบนเขาก็จะมีความ matte ส่วนด้านล่างก็จะมีความเล่นแสงเล่นเงามากกว่า ก็จะมีเนื้อที่มันมีความเป็นฉ่ำวาวเนาะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะส่วนเรื่องความชัดของเนื้อสีเนี่ยต้องบอกเลยว่า L'Oreal ตรงเนี้ยเขาทำถึงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่กังวลเลยในเรื่องของสี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ทั้ง 5 สี อย่างแรกเลยนะคะสำหรับลิปเจ้าตัวนี้นะต่อมีความรู้สึกว่าปากของเราเนี่ยต้องมีความชุ่มชื้นอยู่ประมาณหนึ่งต่อจะใช้เป็นลิปบำรุงที่มันไม่มีสีนะคะ เป็นของดร.พงษ์ตัวนี้นะ เป็นตัวบำรุงไปก่อนนะ วิธีใช้ของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเขย่า สัก 5 วินาทีนะคะ เนื้อข้างในเนี่ยเขาก็จะ mix กัน แล้วก็จะมีความบางเบามากยิ่งขึ้นนะเบอร์แรกก็คือเบอร์ 215 นะคะ นี่คือเบอร์ 215 ปาดลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเขาอย่างเบามือ ต้องบอกว่าลิปเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดใครคาดหวังว่าเขาจะฉ่ำวาวแบบเป็น gloss เลย เจ้าตัวนี้นะเขาไม่ได้มีความฉ่ำวาวถึงขนาดที่จะเป็น gloss อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความฉ่ำวาวแบบเห็นปะมันจะมีความฉ่ำๆเล่นแสงเล่นเงาอยู่ประมาณนึงแบบเหมือนเคลือบไว้ให้มันฉ่ำคือไม่ได้ฉ่ำถึงขนาดเป็น gloss นะคะเนาะถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้คือมันมีความฉ่ำขึ้นมาเยอะเลยนะเพราะว่าตัวรุ่นก่อนเนี่ยมันก็จะมีความ matte มากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ต่อบอกไปว่าถ้าเกิดเราบำรุงในผิวปากดีแล้วมันมีความชุ่มชื่นแล้วนะคะ ด้วยลิปอะไรต่างๆของเราเนี่ยลิปบำรุงของเราเนี่ยมันก็จะมีความสบายปากมากมากๆเลย ไม่ได้รู้สึกว่าจะหนักเหนียวปากเลยนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะเขาก็ให้สีที่ชัดกลบปากได้มิดได้สนิทเลยนะคะเนาะมาต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ก็คือเบอร์ 225 เบอร์ 225 เนี่ยต้องบอกเลยว่าพอต่อทาไปแล้วต่อแบบชอบเลยตั้งแต่แบบครั้งแรกที่ทาเลยนะคะพอรู้สึกว่ามันช่วยขับให้หน้าเนี่ยมันมีความผ่องขึ้นดู fresh ขึ้นดูสดใสขึ้นเข้ากันกับสีผิวประมาณต่อมากๆเลยอะแล้วมันแบบยิ่ง makeup วันนี้ของเรานะคะ มันช่วยแบบคุมโทนให้ทุกอย่างมันดูนัวดูสวยดูละมุนไปหมดเลยอะเธอดูดิเนี่ยขนาดเป็นสีอ่อนแบบนี้นะคะเขาก็กลบสีปากเรามิดเราสนิทเลยนะคะเธอมันเลิศนะเนี่ยโอเคค่ะมาต่อกันที่สีต่อไปนะคะเนาะก็เป็นสีเบอร์ 420 นะคะ อันนี้คือเป็นโทนแดงเลยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นแดงสดแบบที่ต่อชอบเลยนะคะโอ้ my god ใช่จริงๆด้วยนี่เลยค่ะ สีนี้เป็นสีแดงที่สวยมาก แล้วก็มันเป็นแดงสดที่ไม่ได้เจือส้มเจืออะไรเลยนะคะ แล้วก็ทาแล้วให้ผิวเนี่ยมันสวยหน้าสวยขับทุกอย่างมีความเป็นนางพญามากๆเลยอะดูดิ โอ๊ยตายแล้ว น่าจะเป็นสีแดงที่ต่อได้เอาออกมาใช้บ่อยแน่ๆเลยเนี่ยนะคะ โอ้ยชอบมาก มาที่สีต่อไปกันนะคะ ก็คือเบอร์ 600 นะคะ โอเคนะ พอผสมกับสีปากคล้ำของต่อแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ดูว่ามันจะแบบหม่นไปจนหน้าหมองนะคะ แต่ว่าให้ดูสีบนปากกับสีบนมือนะคะ ก็พอผสมกับสีปากคล้ำของเราไปแล้วเนี่ย สีก็จะมีการเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็จะมีความ drop นิดนึงนะคะ แต่ว่าต่อยังรู้สึกว่าสีก็ยังโอเคอยู่ ยังสวยอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีประมาณนี้กับสีผิวประมาณนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสีนี้ก็ไม่ได้ลอยนะคะ เดินทางมาถึงสีสุดท้ายกันที่ต่อซื้อมากันแล้วนะคะ ก็คือสีเบอร์นี้ค่ะ เบอร์ 635 ค่ะ เบอร์ 635 เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่เหมาะกับผิวเข้มผิวสองสีมากๆเลยนะคะ พอทาไปแล้วมันไม่ได้ drop ให้หน้ามันหมองมันหม่นนะคะ แต่ว่าทางกลับกันเนี่ยต่อรู้สึกว่ามัน complete look ให้มันดูมีความสุภาพ แล้วก็ความภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีสวยมาก โอเค overall นะคะ ต้องบอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยทุกๆสีเนี่ยต้องบอกเลยว่าต่อชอบทุกสีเลย คือทุกสีเนี่ยต่อว่ากลบสีปากได้มิดได้สนิทเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ถ้าทุกในบรรดาทุกสีที่ต่อซื้อมาแล้วต่อชอบมากที่สุด คือต้องบอกเลยว่า 225จ้ะ ขับให้ผิวสวยมากๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยตัวต่อว่าสีเนี่ยเป็นสีที่สวยมากฉ่ำแล้วก็สวยผิวผ่อง bright เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความติดทนกันบ้างค่ะ เรามาทดสอบความติดทนกันนะคะ ต่อจะใช้เป็น cleansing water นะคะ ตัวนี้ในการเช็ดออกเนาะ สำหรับตัว cleansing water นะก็เช็ดออกนะคะเนาะ ก็ไม่ได้ทิ้งคราบเป็นขุยอะไรไว้นะคะ ก็ถือว่าทำความสะอาดได้ดีเลยอะ ทุกคนคะ นี่คือสีปากหลังจากที่ต่อไปทานข้าวมาเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าความฉ่ำวาวเนี่ยหายไปนะคะ แล้วก็สีมีหลุดบ้าง ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะทิ้งเป็นพวกสเตนติดปากไว้กับปากของเรานะคะ มาเติมกัน พอเติมไปแล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้แยกชั้นกันเนาะ ระหว่างชั้นเก่ากับชั้นใหม่เนี่ย แล้วก็ไม่ได้เป็นคราบเป็นก้อนด้วยนะคะเนาะ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย เพราะน้องเขาไม่เป็นขุยไม่เป็นก้อนเลยอะเธอ แล้วเขาก็เบลนเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นทุกแง่มุมของเจ้าลิป L'Oreal ตัวนี้กันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดชอบหรือไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช anel นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย